สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ พามาดูว่า บล็อกหนึ่งคันรถนี้ได้กำไรกี่บาทนะครับ นี่ครับ นี่ห้าร้อยก้อนนะครับนี่ ใส่กระบะดำได้สบายนะครับ ดูช่วงล่างนะ นี่ครับ นี่รถ ยางบรรทุกนะครับ ยางบรรทุกแล้วเพเสริมแหนบเสริมโชคนะครับ แหนบ มีอยู่กี่ตัวมาดูสิ อ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบนะครับ อันนี้แอนเลย ตอนนั้นติดลมว่าตัวนี้เบี้ยวเลยครับ หูแหนบเบี้ยว ห้าร้อยก้อนนะครับนี่ ดูว่าห้าร้อยก้อนนี้ เต็มรถฟรีเลย ปกติเจ้าคันนี้ใส่ได้หกร้อยก้อนนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ ยังไหวนะครับนี่อันนี้ห้าร้อยก้อนนี่ เคยใส่มาแล้วหกร้อยก้อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่บ่อยนะครับใส่ระยะทางใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ห้าร้อยก้อนนะ นี่เราก็จะมีเหล็กไปด้วยสามเส้นนะครับลูกค้าสั่งมาไม่พอนะครับ ก็ ห้าร้อยกำไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรามีค่ารถอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับค่าส่งหนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนบล็อกอยู่ที่ห้าร้อยก้อนก็คูณเจ็ดสิบตังค์นะครับ ห้าร้อยคูณเจ็ดสิบตังค์ได้เท่าไหร่ครับก็นั่นแหละครับกำไรนะครับแล้วก็ เหล็กกระเส้นละ สามสิบบาทนะครับต่อกำไรนะครับคิดแค่นั้นพอนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ เที่ยวหนึ่งก็โอเคนะครับ พอได้นะครับ แต่ต้องดู ถนนด้วยครับว่าถนนเรียบหรือถนนขรุขระอะไรก็ต้องระวังนะครับว่ากระแทกแรงไม่ได้ครับรถหนักนะครับ ล้อแม็กก็ถอดออกครับล้อแม็กล้าวแล้วก็เลยเปลี่ยนใส่ล้อเดิม นะครับ ห้าร้อยก้อนยังสบายสบายนะครับ สำหรับทำไมถึง ได้กำไรน้อยเพราะว่าบล็อก ตอนนี้แข่งกันเยอะนะครับบล็อก ก็ เราเน้นขายตัวอื่นด้วยครับขายปูนขายวัสดุอย่างอื่นครับ สำหรับบล็อกเราไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะกำไรจะน้อยนิดหน่อยครับ ก็มันมีหลายร้านนะครับที่ว่าแข่งกันนะครับ แล้วก็เราไม่ได้อัดเองด้วยนะครับถ้าเราอัดเองก็จะมีกำไรมากขึ้นนะครับ แต่มันมีโรงบล็อกอยู่สามโรงนะครับที่นี่มันใกล้กันนะครับเลย ราคามันเลย ขึ้นสูงไม่ได้นะครับก็ได้แค่เจ็ดสิบตังค์นะครับ เจ็ดสิบตังค์ก็ เราค่อยบอกตัวอื่นเอานะครับเพราะว่า เราขายอย่างอื่นด้วยนะครับ มันก็มีตัวเสริมมามีปูนมีหินมีทราย นะครับ ผสมผสานกันไปก็ พอได้นะครับ มีเหล็ก มีอุปกรณ์อื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ บล็อกเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่บล็อกนี้ขึ้นยากแล้วก็ลงยากเพราะว่าต้องใช้กำลังคนเยอะนะครับ ต้องใช้คนเยอะนะครับ ใช้เวลานะครับบล็อกแต่ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเรา ขายตัวอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเราขายหลายอย่างนะครับบล็อกมันคือ ปัจจัยสำคัญที่ต้อง พ่วงมาด้วยนะครับบล็อกขาดไม่ได้ครับการก่อสร้างนี่ขาดบล็อกไม่ได้เลยนะครับ บางเจ้าได้กำไรบาทบาทห้าสิบก็มีนะครับบางพื้นที่นะครับแต่ทางนี้ไม่ได้เลย เต็มที่ได้แค่เจ็ดสิบตังค์นะครับเจ็ดสิบตังค์การขายบล็อก เวลาไปลงก็ต้องไปสองคนนะครับไปคนเดียวก็นานนะครับใช้เวลาลงนาน อนาคตผมอาจจะซื้อไอ้ตัวยกบล็อกนะครับ น่าจะหลายหมื่นนะครับแต่ค่อยดูก่อนนะค่อยดูทิศทาง นะครับ อนาคตมันต้องมี ต้องไปรถเครนแล้วก็ต้องมีที่ยกนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เที่ยวหนึ่ง ห้าร้อยก้อนนะครับ ปกติใส่อยู่ที่หกร้อยก็ได้นะครับแต่พอดีลูกค้าสั่งที่ห้าร้อยก้อนก็ ไปคันเล็กนี่สบายเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ น้ำมันก็ไม่เปลืองครับเราได้ค่าน้ำมันด้วยนะครับ ได้ค่ารถอยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ แป๊บเดียวนะครับลงง่ายขึ้นง่ายนะครับ เพราะมันไม่สูง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เกี่ยวกับบล็อกนะครับบล็อกกำไรน้อยแต่ว่า มันจำเป็น ต้องมีนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ